สวัสดีครับผม สวัสดีนะทุกท่านครับ แหมไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิปนาน กลับมาอยู่บ้านนอกครับ กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่นี่ครับ อ่ะมาวันนี้เดี๋ยว อันนี้ผมเพิ่งคั้นลูกตาลเสร็จคั้นเอาเนื้อครับเนี่ยในกระมังหนึ่ง นะครับ ยีผมยีเอาแต่เนื้อนะไอ้พวกนี้ ทิ้งครับ ถ้าไม่ทิ้งถ้าอยู่ตามอ่างก็ เอาลงอ่อยก็ได้ เอาไปลงอ่อยได้สบายเลย ตะเพียนพวกปลาเก็ดปลาขาวอ่ะตระกูลยี่สกเนี่ยนวลจันทร์เนี่ยชอบมาก นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะผสม จัดแต่งให้ดูนะครับไม่หวงสูตรผมจะบอกทุกอย่างเลย รอชมเด้อ น่าจะต่อจากคลิปนี้ครับ ไม่เกินสองวัน นี่ครับส่วนผสมที่ผมมีตอนนี้ ก็ลูกตาลหนึ่งกระมัง ให้ได้สักสิบโลก็ดีครับอันนี้น่าจะอยู่ประมาณสักห้าโลครับในกระมัง แล้วก็นี่ครับ อันนี้จะหายากหน่อย หัวอาหารจิ้งหรีด นะท่านใดสนใจสั่งได้ครับ กิโลละสามสิบบาทไม่รวมค่าส่งเด้อ เนี่ยอาหารหัวจิ้งหรีดครับ แทนลำแทนลำแทนแทนขนมปังได้ครับแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อแยมโลมาใส่ แล้วก็ที่มันจะ ขาดไม่ได้เลย ก็คือหัวอาหารปลาดุก หัวอาหารปลาดุก ถ้าเนื้อตาล นี่ครับผมจะทำให้พรุ่งนี้เนื้อตาลผมน่าจะอยู่ประมาณ เกือบสี่โลได้ครับเนื้อตาลประมาณสี่โล อันนี้หัวอาหารจิ้งหรีดผมเกือบสิบโลครับ หนักนะเนี่ย ถุงบางอย่างใหญ่ หัวอาหารจิ้งหรีดเกือบสิบโล แล้วก็ กากน้ำตาลกากน้ำตาล เกือบหนึ่งลิตรประมาณหนึ่งลิตรครับ กากน้ำตาลไว้ให้ย่อย แล้วก็แยมโล อันนี้บอกสูตร <laughs> บอกไม่มีกั๊กครับผมมาอยู่บ้านนอกแล้วผมไม่ได้ หวง วิชา นี่ครับยีเสร็จได้หนึ่งตะกร้า อันนี้เดี๋ยวไอ้พวกที่เป็นน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอากองใส่ผ้าขาวหรือว่าผ้าอะไรก็ได้ครับผ้าขาวม้าผ้าขาวบาง อันนี้ก็คือกระชอนกระชอนเขียว เอามากองเอากากพวกกากพวกมันเป็นใยครับ กากเป็นใยออก จะเทใส่เนี่ยครับเทใส่กระแป๋งเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวส่วนผสม ของผมจะลงคลิปต่อจาก คลิปนี้ประมาณสองวันเด้อ คลิปนี้ผม อัพเสร็จวันไหน ก็ต่อประมาณสักวันสองวัน เต็มที่อย่างช้าสุดก็สองวันครับ ทำไว้ เผื่อนะนะท่านใดสนใจสั่งได้ ไม่แพงครับ โลละสองร้อย จะทำให้ดู อ่ะ เดี๋ยว รอชม คลิปเต็ม น่าจะสักสองวันนี้ครับ ไม่ได้เจอกันนานกับนานะ เอฟ ซี หลายๆท่าน ยังสบายดีกันอยู่บ่ <laughs> ส่วนลูกยอที่ให้พูดนิดนึง ลูกยอที่นะนะ หลายท่านถามว่าหมักแล้วผสมอะไรต่อไหม ไม่ต้องผสมอะไรต่อครับ บีบเอาแต่น้ำ มาผสมเหยื่อ ครับมันกำลังตกตะกอน บีบเอาแต่น้ำ บีบเอาแต่น้ำมาผสมเหยื่อ ผสมเหยื่อพวก ผสมสูตรที่เราจะทำตกอะครับ สูตรใครสูตรมัน ถ้าสูตรผมก็อยู่ในคลิปอะครับ ผมทำไว้หลายคลิปอยู่ ผมไม่ได้ทำขายเด้อลูกยอ มันหาเนื้อยอหาลูกยอยากครับ หายากมาก แถวบ้านมันไม่ค่อยมี ถ้าใครมีทำใส่ขวดโหลไว้ครับ ยิ่งนานกลิ่นยิ่งหอม ถ้าตกปลาตะเพียนมาลาบเนี่ย เข้าดีมากครับ แถวชีบ้านผมร้อยเอ็ดเนี่ย อย่างเยอะตะเพียน โอเคครับนะนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันสักสองสองวันนี้เด้อสองวันต่อจากนี้ไป ปิดแมสครับ ปิดแมส <laughs> โควิดเยอะ สวัสดีครับผม